สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยู่กับเจ้าคันนี้ครับ The New Mitsubishi Pajero Sport ครับ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยมีการปรับหลายจุดนะครับ เพื่อทำให้มันทันสมัยมากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังคงไม่ใช่ generation ใหม่นะครับทุกคนก็ยังเป็นแบบ Pajero Sport ตัวนี้อยู่นะครับ ต้องรอดูกันว่า Triton ตัวใหม่เนี่ยจะมี Pajero ตัวนี้มาเมื่อไหร่นะครับ แต่ตอนนี้ยังเป็น Pajero Sport ตัวนี้อยู่นะครับ ผมจะพาดูรอบคันนะครับกับ Minor Change ครั้งสุดท้ายของ generation นี้นะครับกับเจ้าคันนี้ครับ Pajero Sport Elite Edition ครับ ดีไซน์ด้านหน้าของเจ้า New Pajero Sport นะครับจะเห็นว่ามีการปรับเล็กน้อยนะครับโดยเฉพาะในตัว Elite Edition ตัวนี้นะครับจะมีดีไซน์ด้านหน้าเป็นรมดำหมดแล้วนะครับโลโก้ Pajero Sport ด้านหน้ารมดำนะครับกระจังหน้าแบบนี้ตัวใหม่นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่ายังไม่ใช่ generation ใหม่แบบแท้ๆนะครับก็ยังเป็นแบบสไตล์เดิมอยู่นะครับดำแบบนี้นะครับเพิ่มเป็น กระจังหน้าสีดำนะครับสเกิร์ตด้านล่างสีดำนะครับก็ทำให้มันดูสปอร์ตได้ขึ้นเล็กน้อยนะครับทำให้มันสวยมากขึ้นแหละนะครับไฟหน้า Bi แอล อี ดี ตัวใหม่นะครับเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับทำให้มันสวยมากขึ้นนะครับเนี่ยเป็นแยกสองชั้นนะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เหมือนใน Outlander นั่นแหละนะครับตามมาต่อที่ด้านข้างครับจะเห็นว่าตัว Elite Edition เนี่ยจะได้ล้อลายพิเศษนะครับเป็นแบบรมดำแบบนี้นะครับจะเห็นว่าเนี่ยเป็นสไตล์สปอร์ตมากขึ้นนะครับโลโก้ดึงออกมานะครับแล้วก็เป็นเบรกดิสแล้วนะครับด้านหน้ายางโยโกฮาม่านะครับยังไม่ใช่ เอ ที นะเป็นยางโยโกฮาม่าตัวปกตินะครับ Geolandar นะครับด้านข้างหูกระจกรมดำนะครับพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับแล้วก็ด้านข้างก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับตัว Elite Edition จะได้มือจับประตูรมดำนะครับพร้อมกับ Easy Entry Access นะครับแล้วก็มีที่เหยียบขึ้นให้ให้มันขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับมาที่ด้านหลังครับเนี่ยก็ยังเป็นตัว Pajero Sport ดีไซน์ปกติอยู่นะครับเป็นไฟแบบนี้นะครับดีไซน์ยาวๆนะตอนเปิดมาแรกๆเนี่ยคนจะเรียกกันว่าไฟกระสือนะครับแต่ตอนนี้มีการปรับแล้วนะครับตั้งแต่ Facelift มาทำให้มันดูสวยมากขึ้นนะดูให้มันสั้นลงนะครับให้มันเรียบง่ายมากขึ้นนะครับเนี่ยแล้วก็ตัว Pajero Sport ตัว Elite Edition จะมีพวกรมดำสีดำ shark fin ด้านบนนะครับสปอยเลอร์แล้วก็พวกดีไซน์ detail ด้านล่างนี้นะครับพร้อมกับโลโก้ Elite Edition แล้วก็ four wheel drive ที่เป็นแบบ all wheel control ตัวพิเศษของ Mitsubishi ครับเปิดด้านหลังขึ้นมานะครับตัวใหม่นี้จะเป็นแบบประตูท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับด้านในนะครับจริงๆผมว่ามันแปลกหน่อยอยู่ดีมียกอันนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ ล้อสำรองไม่มีแล้วนะครับก็เป็นแบบ tire kit repair ปกตินะครับที่เก็บของมีให้เล็กน้อยนะครับเบาะนะครับเป็นแบบเจ็ดที่นั่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับพับลง มันพับได้แค่นี้เองอะนะมันไม่ได้แบบสุดแฟลตแต่ผมก็เสียดายนิดนึงนะครับแต่ว่าพอพับลงไปแล้วก็มีที่เก็บของที่โอเคอะแต่ผมเสียดายที่มันพับลงไปไม่สุดนะครับสำหรับด้านหลัง Pajero ก็ประมาณนี้ครับยังทำดีไม่สุดนะครับรอดู generation ต่อไปครับ ภายในของเจ้า Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะครับบอกเลยว่าคือมันยังค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมอยู่นะครับจากที่รีวิวไททันไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ตัวนั้นดูดูใหม่กว่านะดูแบบมี share part จากนิสสันมามากขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเหมือนมันเป็นการเอา part หลาย ๆ อย่างของ Mitsubishi ตัวเก่าเนี่ยมารวมกันในคันเดียวนะครับก็ถามว่าเป็นข้อดีไหมก็ดีแหละนะครับ เป็น local content นะนะครับ แต่ว่าถามว่ามันดีได้กว่านี้ไหมน่าจะดีได้กว่านี้นะครับ เช่นจอกลางเนี่ยควรจะปรับมาเป็นตัวใหม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าดีไซน์รวมๆเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมอยู่ตอนที่เปิดตัวมานะครับ หลักๆก็ยังคงคล้ายเดิมอยู่นะครับ แต่มีการปรับเพิ่มมานะครับทำให้มันดูทันสมัยมากขึ้น ดูใหม่มากขึ้นหน้าหน้าดีไซน์แดชบอร์ดปกตินะครับเนี่ยธรรมดานะไม่ได้ดูหวือหวาอะไรมากนะครับนี่โลโก้ Pajero Sport ด้านข้างพร้อมกับเนี่ยตัว trim ตัวนี้นะมีทั้งตรงกลางแล้วก็ด้านข้างตรงนู้นเนี่ยครับตรงกลางหน้าจอตัว touch screen นะครับขนาดไม่ได้ใหญ่มากผมเดาน่าจะประมาณ หกเจ็ด นิ้วนะครับจำไม่ได้เหมือนกัน ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ Apple CarPlay มีมาให้นะครับ แล้วก็เนี่ยมีระบบนำทางอะไรต่างๆ มีมาให้ครบนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่จอมันดูเก่าไปหน่อยละนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นตัวควบคุมสิ่งที่ใช้จำเป็นนะครับ ด้านล่างแอร์นะครับเป็นแบบ สอง โซนด้วยเป็น Air Nano X ด้วยถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ตัวพวกปุ่มใช้งานนะครับ Auto Start Stop เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ยู เอส บี Type A สอง ช่องนะครับ พร้อมกับ Rear Diff Lock นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับ สี่ เนาะนะครับและในตัวใหม่นี้นะครับก็มีการเพิ่มแท่น Wireless Charge มาให้แล้วนะครับ ก็สามารถใส่ลงไปวางได้แบบง่ายดายนะครับ ตรงนี้นะครับ คันเกียร์ตัวใหม่นะครับ คล้ายๆกับในตัวไททันใหม่แหละนะครับ แต่มีการเพิ่มเนี่ย trim ด้านนอกอะไรอย่างนี้มานะครับ ให้มันดูมีอะไรบ้างขึ้นนะครับ หัวเกียร์ใช้งานปกตินะครับ พร้อมกับปรับเกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นตัวควบคุมตัว Super four Wheel Drive นะครับของ Mitsubishi นะครับ ก็จะเป็นตัวควบคุมเหมือนใน Triton แหละนะครับ ปรับได้นะครับ two High นะครับ four High นะครับ four High Low C ของเขา แล้วก็ตัวที่เป็น four Low ตัวสุดๆนะครับ ก็เป็น Super Select นะครับ four Wheel Drive มันจะขึ้นบนหน้าปัดว่าสามารถปรับได้นะครับ หลายอย่างเลยนะครับเนี่ยดู Super Select four Wheel Drive นะครับ มันจะโชว์ให้แบบเต็มที่เลยนะครับบนหน้าปัดตรงนี้ อันนี้ก็เป็น Off Road Mode นะครับ สามารถกดขึ้นได้นะครับ มันก็จะขึ้นบนหน้าปัดว่าใช้งานควบคู่กับระบบ Four Wheel Drive เท่านั้นนะครับ ที่เป็น four High Low หรือว่า four Low Low ตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยแปลกใหม่ไหม มี parking brake แบบไฟฟ้ามาแล้วนะครับพร้อมกับระบบ Auto Hold ด้วยถือว่าดีมากนะครับกุญแจก็ยังเป็นสไตล์ฉบับ Mitsubishi แบบ original ธรรมดาอยู่ล็อกกดล็อกแล้วก็เปิดท้ายนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยนะครับผมว่าเบาะมันก็ดีไซน์โอเคอยู่เหมือนกัน เป็นดีไซน์แดงตัดดำนะครับทำมาได้ดูสวยอยู่นะ แล้วก็ผมว่าเบาะก็ทำมาได้นั่งแบบสบายอยู่นะครับ แต่มันปรับยากนิดนึงอะนะ แต่ถ้าพูดถึงเบาะตัวเดียวเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีนะพวก padding อะไรต่างๆค่อนข้างที่จะนิ่มนะครับนั่งสบายนะครับ ตรงกลางนี้นะครับกลางคอนโซลก็จะมี padding นะครับที่เป็นแบบหนังสีแดงมาด้วยนะครับทำให้มันรู้สึกหรูมากขึ้นนะครับ แล้วก็บนประตูเนี่ยก็จะมีพวกที่จับมือสีแดงนะครับ หนังสีแดงพร้อมกับขอบประตูสีแดงตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นพวกที่ปรับกระจกอะไรต่างๆปกตินะครับ ด้านหน้าคนขับเนี่ยจะมีการเปลี่ยนมากที่สุดนะครับในเจ้า Pajero Sport ตัวนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นแบบ Digital Driver Display แล้วอาจจะไม่เต็มมากนะครับ มันเหมือน หนึ่ง จอตรงกลางนะครับ และด้านข้างเป็นตัวอุณหภูมิกับน้ำมันนะครับ ยังเป็นกึ่งๆดิจิตอลอยู่นะครับ แต่มันจะเห็นได้เลยว่ามีเส้น ตัดตรงกลางนะ มันก็เลยไม่ได้เป็นดิจิตอลเต็มขนาดนั้นนะครับ กราฟิกอะไรต่างๆ ก็ดูแบบโอเคนะครับ ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ เห็นทุกอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็เห็นพวกระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ครบถ้วนเลย นะครับ ด้านหลังพวงมาลัยนะครับ มี paddle shift วางอยู่กับคอลัมน์เลยนะ เนี่ยวางอยู่กับคอลัมน์พวงมาลัยเลยนะครับ ใช้งานได้ง่ายนะครับ เป็นแบบ เนี่ยสีอลูมิเนียมนะครับ แต่เป็นพลาสติกนะ แต่เป็นสีอลูมิเนียมนะครับ ตัวปรับนะครับ เนี่ยยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับมาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนออโต้แล้วก็เจ้า ไฟหน้าออโต้แล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับพวงมาลัยตัวใหม่นะครับ เหมือนในไตรตันนะครับ และในตัว Elite Edition เนี่ยจะได้การตกแต่งสีดำแบบนี้เหมือน Black Edition นะครับเนี่ยฝั่งซ้ายควบคุมจอด้านหน้านะครับ แล้วก็ระบบ Multi Function Infotainment ต่างๆนะครับ ฝั่งขวาเป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ สามารถปรับระยะคันด้านหน้าได้นะครับ แต่ยังไม่มีถึงจุดหยุดนิ่งนะนี่ครับยังเป็นแบบ Adaptive Cruise Control ธรรมดาอยู่นะครับ สามารถปรับระยะได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับด้านล่างจะมีรับสายวางสายตัว Voice Assistant แล้วก็กล้อง สามร้อยสิบ องศาตรงนี้ครับ จะเห็นว่าถามว่ากล้องมันชัดไหมก็ไม่ได้ชัดมากอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถือว่ามีมาให้ก็ดีนะครับทำให้การจอดรถง่ายขึ้นนะครับ มีให้ดูหลายมุมแบบนี้เลย ถือว่าทำมาได้โอเคเลยนะครับ มีกล้อง สามร้อยสิบ องศาตัวนี้มีมาให้ก็ถือว่าดีครับ เดี๋ยวเราไปขับกันต่อครับไป ขึ้นมาครั้งแรกอ่ะคงจะชอบว่าด้านหน้าเป็น Digital Display แล้วนะครับ มีการเพิ่ม Apple CarPlay อะไรมาแล้วนะครับทำให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ระบบความปลอดภัยก็มีมาให้นะครับ Blind Spot Monitoring อะไรต่างๆนะครับ Adaptive Cruise Control มีมาให้แล้วนะครับ ไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติมีมาให้แล้วนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าการขับขี่มัน มันยังเหมือนเดิมอยู่เลยนะครับ มันไม่ได้มีการปรับอะไร ตอนแรกผมนึกว่าเขาเปิด Elite Sport มันเนี่ยจะมีการปรับช่วงล่างอะไรให้มันแข็งขึ้นให้มันขับสนุกมากขึ้น แต่ก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับ เนี่ยขับไป แต่ผมว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ สองจุดสี่ นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าก็เหลือเฟือนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องแรงกว่านี้ นอกจากนั้นแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็มีมาให้ก็ดีนะครับ แต่มันไม่ใช่สี่แบบที่สามารถขับบนถนนได้ตลอดเวลานะ นะครับ มันเป็น โฟร์ High ที่จะต้องใช้ในถนนลื่นเท่านั้น หรือว่าเป็นถนนลูกรังนะ ถ้าเป็นถนน sealed surface แบบนี้นะครับ ถนนลาดยางเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้นะครับ ขับเป็นสองเท่านั้น นะครับ พวงมาลัยนะครับก็มันถามว่าดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นนะครับ มีความเบาลงนะครับในความเร็วสูงขึ้นเนี่ยดูมันเลี้ยวได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ได้อุบวงมากเหมือนตอนแรกขนาดนั้นแล้ว นะครับ ระบบเกียร์ก็อาจจะต้องยังปรับบ้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ การใช้ ความเร็วเนี่ยผมขับประมาณ เจ็ดสิบ นะตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบว่ากระเด้งกระดอนดึงดังดึงดังอะไรขนาดนั้นนะมันยังนั่งแบบซีวิไลได้อยู่นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับมาดูอัตราสิ้นเปลืองกันนะครับคันนี้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะนะครับใน segment นี้ขนาดรถรุ่นใหม่ๆที่เป็นยูโรห้าแล้วก็ยัง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ประมาณนี้อยู่นะครับถือว่าทำได้แบบนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับถึงแม้จะเป็นเทคโนโลยีเครื่องยนต์ที่เก่าไปแล้วแต่ผมว่าทำมาได้ดีขนาดนี้นะครับ สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรก็ถือว่าโอเคนะครับวิ่งได้เต็มถังน่าจะสัก หกเจ็ดร้อย โลประมาณนั้นนะครับ แล้วแต่การขับขี่เลยนะครับถ้าแบบอย่างผมขับอาจจะได้หกร้อยอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าถ้าอยากขับเร็วเนี่ยผมว่าคันนี้เนี่ยมันด้วยความที่ช่วงล่างถามว่ามันโหวงไหมมันโหวงนะแต่ว่ายิ่งความเร็วสูงอ่ะมันมีความหนักขึ้นระดับหนึ่งและยิ่งนั่งเจ็ดคนอ่ะเต็มเต็มคันซึ่งผมว่าคนที่ซื้อคันนี้ไปอ่ะอาจจะทำกันเยอะนะครับเพราะเป็นรถแบบครอบครัวเนาะก็นั่งแบบเจ็ดคนนะถ้านั่งได้เต็มเต็มเนี่ยขับความเร็วที่มันสูงๆหน่อยเนี่ยมันจะไม่ได้รู้สึกแบบโยนอะไรมากนะมันทำให้ ช่วงล่างเนี่ยมันแน่นมากขึ้นนะด้วยความที่มันเป็นอ่ะเป็น base chassis เป็นรถกระบะนะครับเป็นไททันตัวเก่าอยู่นะครับแต่ถ้าโหลดของผมว่าคันนี้ทำได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับแต่ถ้าขับตอนนี้ก็ ลอยๆอยู่นะมันไม่ได้นิ่มอะไรขนาดนั้นนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับก็ต้องบอกว่า ปาเจโร่ถามว่ามีพวก amenity มีมาให้ไหมก็มีนะครับใช้งานครอบครัวเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับด้านหลังนะครับมีจอด้านบนมาให้นะครับขนาดใหญ่ใช้ได้เลยมีพวกหูฟังหูเฟิงอะไรมาให้นะครับมีมาให้ครบนะครับถือว่าเป็นรถครอบครัวที่ดีนะครับเบาะเจ็ดที่นั่งนั่งได้แบบโอเคเลยผมเคยนั่งปาเจโร่อยู่แล้วคันนี้ถือว่านั่งได้โอเคเลยเมื่อเทียบกับคู่แข่งนะมันยังมีที่ knee room บ้าง headroom ก็เยอะใช้ได้นะครับแต่ที่นั่ง angle มันอาจจะแปลกๆหน่อยนะแต่ผมว่าก็ไม่ได้ผิดอะไรมันก็เป็นรถแบบเจ็ดที่นั่งอ่ะมันไม่ได้จะแบบนั่งตลอดเวลา all the time อยู่แล้วสำหรับเจ้า Mitsubishi Pajero Sport นะครับเออต้องบอกเลยว่าทำได้โอเคนะครับยังขาดการปรับการขับขี่บ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่ารวมๆเนี่ยภายในยังใช้งานได้ง่ายดายนะครับเหมาะกับครอบครัวได้บอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะน่าสนใจในราคา หนึ่งจุดสาม ล้านถึง หนึ่งจุดห้า ล้านสำหรับ Pajero Sport คันนี้ครับ ไปกันบ้างครับทุกคนสำหรับเจ้า New Pajero Sport ครับเอิร์ธบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจขึ้นกว่าตัวก่อนนะครับเพราะว่ามีการปรับหลายจุดนะครับแต่ก็ยังเสียดายอยู่นะ Pajero Sport ใหม่ยังไม่มาสักทีไททันมาแล้วนะครับก็ต้องรอดูกันว่าอีกกี่ปีนะกว่าจะมานะครับแต่ตอนนี้ก็เป็นตัวนี้ไปก่อนนะครับมีการปรับหลายจุดนะครับเพื่อทำให้มันน่าสนใจมากขึ้นสำหรับการขับขี่นะครับผมว่าก็ทำได้โอเคนะครับแต่ยังโหวงๆอยู่ยังไม่ได้ปรับอะไรมากมายนะครับตัว Elite Edition ก็ไม่ได้มีการปรับช่วงล่างอะไรนะก็ยังเป็นแบบ Pajero Sport สไตล์ฉบับปกติอยู่นะครับก็ยังมี ความที่แบบมันยังไม่ได้ขับสนุกมากอะไรขนาดนั้นแต่ว่าใครที่อยากได้รถครอบครัวนะครับที่ขับแบบระดับกำลังโอเคนะครับใช้ความเร็วได้ระดับหนึ่งนะครับราคาล้านสามถึงล้านห้าในคันนี้ยังน่าสนใจอยู่นะครับด้วยความที่มันยังเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะเทอร์โบเดียวนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับยังทำได้แบบโอเคอยู่ใครนะครับที่สนใจ The New Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะครับหรือว่า Mitsubishi รุ่นอื่นๆสามารถไปชมที่โชว์รูมของ Mitsubishi ทั่วประเทศเลยครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ